สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จัด หนังอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับ เป็นแผ่นมือสองนะครับ แผ่นหนัง DVD มือสอง ก็เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะครับ ว่าผมสั่งซื้อเรื่องอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเรื่องแรกเลยแล้วกัน เป็นหนังแนวสงครามนะครับ Zero Dark Thirty นะครับ ยุทธการถล่มบินลาเดน รู้สึกว่าเรื่องนี้นะครับจะอิงมาจากเรื่องจริงด้วยนะครับ ก็รูปแบบนะครับ รูปแบบกล่อง artwork นะครับ ก็เป็น ฟอนต์นะครับ สกรีนเป็นตัวนูนด้วย สวยงามมาก เป็นแบบ ในรูปแบบปกสวมนะครับ แล้วก็สัดส่วน ของ ภาพนะครับจะเป็นในส่วนของ สิบหกต่อเก้า นะครับ ภาษานะครับจะมีภาษาไทยอังกฤษระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซับไตเติลเป็นอังกฤษไทยนะครับ นี่นะครับ กล่องมาดูกล่องด้านในนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคา ห้าสิบ บาทเองนะครับ มือสอง สภาพนี่เหมือนมือหนึ่งมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ด้านในก็จะเป็น สกรีนเหมือน ปกสวมเลยนะครับ เป็นกล่องสีดำ นี่นะครับ ดูหน้าตา แผ่นด้านใน นี่นะครับ สกรีนเป็นสีดำ ข้างในก็ปกในก็ไม่มีสกรีนนะครับ ตกเรื่องละ ห้าสิบ บาทนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับ เซตนี้ก็ ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็น The Mummy นะครับ The Mummy อันนี้น่าจะมีเป็นทั้งสามภาคเลยนะครับ แต่ระบบเสียงที่เขาให้มานะครับ เป็น ระบบเสียงแบบ เฉพาะระบบเสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็น Mummy ดู artwork ปก โอ้โห เป็นเงาๆเลยนะครับ สะท้อนแสงสวยงามมาก สภาพนี่เหมือนมือหนึ่งเลย ผมซื้อมาแค่ ห้าสิบ บาทเอง เดี๋ยว จะทำคลิป box set The Mummy ให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอผ่านไปก่อน เรื่องต่อไปนะครับ เป็น Triple X นะครับ ภาคแรกเลยนะครับ ภาคนี้นี่สนุกที่สุดละ ที่ผมดูมานะ แสดงโดยวินดีเซลนะครับ แผ่นนี้ก็ได้มาในราคา ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ ในระบบเสียงนี่จะเป็นอังกฤษไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ มีซับไตเติลอังกฤษจีนไทยนะครับ สัดส่วนภาพนี่ก็เป็น สองต่อสี่ต่อหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นรูปแบบกล่องใสด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยจะมีสกรีนปกด้านในด้วยหรือเปล่า นี่ โอ้โห มีสกรีนปกด้านในด้วยนะครับ เป็นเหมือนแผ่นเหล็กนะครับ เท่มาก ตัวแผ่นก็สกรีนเป็นโลโก้ Triple X นะครับ นี้ภาคนี้ผมชอบที่สุดแหละ ภาคแรก ส่วนใหญ่หนังภาคแรกเนี่ย จะสนุกที่สุดนะครับ ที่เคยดูมา เกือบทุกเรื่องเลยดีกว่า มาเรื่องต่อไปนะครับ เป็นหนังแนวสงครามนะครับ แนวสงครามที่ผมดูประมาณ สิบ รอบ แต่ก็อยากได้เก็บสะสมเป็นในรูปแผ่นนะครับ ก็คือเรื่อง Black Hawk Down นะครับ Black Hawk Down อันนี้เรื่องนี้ก็ได้มาในราคา ห้าสิบ บาท เช่นเดียวกันนะครับ รูปแบบเสียงนะครับ จะเป็นอังกฤษไทย ห้าจุดหนึ่ง ครับ Dolby Digital Subtitle เป็นอังกฤษไทยนะครับ ดูนะครับ มาดูด้านในกัน แผ่นด้านในนะครับ แผ่นด้านใน นี่นะครับ เป็นสกรีนรูปพระเอก Black Hawk Down นะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องนี้ Steve Jobs นะครับ เป็นหนังแนวชีวประวัติ เป็นหนังเรื่องราวของ Steve Jobs เลยตั้งแต่สมัยเรียนยันเป็นผู้บริหาร ซี อี โอ ระดับ บิ๊กบิ๊กเลยนะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยผมว่าดีสุดแล้ว ผมดูประมาณหลายรอบแล้ว เป็นรูปแบบปกสวมด้วยเรื่องนี้ผมได้มาประมาณ ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็รูปแบบจะมีภาษาอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ไทย ห้าจุดหนึ่ง ซับไตเติลอังกฤษไทยนะครับ เป็นภาพเป็นสัดส่วนแบบ สิบหกต่อเก้า นะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ กล่องด้านใน ด้านในก็ปกก็จะเหมือนปกสวมด้านนอกนะครับ รูปภาพ artwork เป็นรูปแบบกล่องใสด้วย เดี๋ยวจะดูด้านในกันว่ามีสกรีนปกในด้วยหรือเปล่า นี่นะครับ มีสกรีนปกในเป็นหน้า Steve Jobs นะครับ เป็นแผ่นลิขสิทธิ์จากแมงป่องนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอรีวิวหนังอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ผมได้มาในราคาถูกมือสองนะครับ อีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ